สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะสามสาว NJ ทาง สร้างสุข Channel นะคะ เป็นประจำทุกวันเสาร์ตี 3ถึงตี 4นะคะ เหมือนเคยค่ะ วันนี้ กี้แฟร์อัน ก็มีเนื้อหาสาระมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมค่ะ แต่เอ๊ะทำไมวันนี้ดูหน้าตาคุณอันเศร้าหมอง มีรอยตีนสัตว์อยู่บนใบหน้าของคุณด้วยค่ะ
อ๋อหรือจะหมายถึง รอยตีนกาบนใบหน้าของคุณอันเหรอคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ เอ๊ะ คุณกี้คะ แล้วรอยตีนกา เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคะ
อ๋อตรงกับประเด็นที่เราจะมานำเสนอในวันนี้พอดีนะคะ คือรอยตีนกาเนี่ยอาจจะเกิดมาจากหลายสาเหตุ1อาจจะเกิดมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่า2เกิดจากอายุของเราด้วยแล้วก็3เกิดจากการสูบบุหรี่ค่ะ
เอ๊ะ การสูบบุหรี่มันเกี่ยวอะไรกับ รอยตีนกาด้วยคะ
อ๋อเกี่ยวสิคะเพราะว่าในตัวของบุหรี่เนี่ยมีสารนิโคตินซึ่งทำให้เส้นเลือดทั่วทั้งตัวของเราแล้วก็บริเวณผิวหนังของเราเหี่ยวย่นตลอดเวลาค่ะ
ไม่ใช่แค่จะมีรอยตีนกาอย่างเดียวนะคะ อวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายของคนเราเสื่อมไปด้วยเช่นกันค่ะ
เอ๊ะแต่ดิฉันก็ไม่ได้สูบบุหรี่นะคะ ดิฉันคิดว่า อาจจะเป็นเพราะว่าดิฉันพักผ่อนไม่เพียงพอหน้าตาก็เลยดูโทรมไปค่ะ ค่ะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ การสูบบุหรี่ก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อร่างกายของเราเลยนะคะ ฉะนั้นท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่จะเป็นผลดีที่สุดค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับพวกเราสามสาว NJ ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ